สวัสดีครับคุณผู้ฟัง คลิปนี้จะมาดูถึงการรับมือ ADHD กัน สำหรับการรับมือในกรณีของเด็กที่เป็น ADHD อาจทำให้หมดกำลังใจหรืออ่อนใจ พฤติกรรมที่หุนหันพลันแล่นและโกลาหลตามแบบฉบับของ ADHD สามารถทำให้กิจกรรมประจำวันเกิดความเหน็ดเหนื่อยและเครียดได้เลยก็แล้วกัน วิธีรับมือ แม้ว่าบางครั้งอาจเป็นเรื่องยาก แต่สิ่งสำคัญคือ ต้องจำไว้เสมอว่าเด็กที่เป็นโรคนี้เขาไม่สามารถช่วยพฤติกรรมของพวกเขาเองได้ ผู้ที่เป็นโรคนี้พบว่าเป็นการยากที่จะระงับแรงกระตุ้น ซึ่งหมายความว่า พวกเขา จะไม่หยุดนิ่งเพื่อพิจารณาสถานการณ์หรือผลที่จะตามมาก่อนที่พวกเขาจะลงมือทำหากคุณกำลังดูแลเด็กที่เป็นโรคนี้ คุณอาจพบว่าคำแนะนำด้านต่อไปนี้มีประโยชน์ วางแผนประจำวัน การวางแผนประจำวันก็เพื่อให้ลูกของคุณรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น การกำหนดกิจวัตรสามารถสร้างความแตกต่างให้กับเด็กที่เป็นโรคนี้จัดการกับชีวิตประจำวันได้ ตัวอย่างเช่น ถ้าลูกของคุณต้องเตรียมตัวไปโรงเรียน ให้แบ่งเป็นขั้นตอนที่มีโครงสร้าง เพื่อให้พวกเขารู้ว่าต้องทำอะไร กำหนดขอบเขตที่ชัดเจน ตรวจสอบให้แน่ใจว่าทุกคนรู้ว่าพฤติกรรมใดที่คาดหวัง และส่งเสริมพฤติกรรมเชิงบวก ด้วยการยกย่องหรือให้รางวัลทันที ให้ชัดเจน โดยใช้ผลที่บังคับใช้ได้ เช่น สละสิทธิ์หากเกินขอบเขต และต้องปฏิบัติตามสิ่งเหล่านี้อย่างสม่ำเสมอ คิดบวก ให้ชมเชยโดยเฉพาะแทนที่จะพูดว่าขอบใจนะที่ทำแบบนั้น คุณควรพูดว่าหนูล้างจานได้ดีมาก ขอบใจนะจ๊ะ สิ่งนี้จะทำให้ลูกของคุณชัดเจนว่าคุณพอใจและเพราะเหตุใด ให้คำแนะนำ หากคุณกำลังขอให้บุตรหลานทำอะไร ให้คำแนะนำสั้นๆและเจาะจง อย่างแทนที่จะถามว่า หนูช่วยจัดห้องนอนได้ไหมจ๊ะ ให้พูดว่า หนูช่วยใส่ของเล่นของหนูลงในกล่อง และวางหนังสือกลับคืนบนหิ้งด้วยจ้า สิ่งนี้ทำให้ชัดเจนว่าบุตรหลานของคุณต้องทำอะไร และสร้างโอกาสให้การยกย่องเมื่อพวกเขาทำถูกต้อง โครงการจูงใจ ให้จัดทำแผนจูงใจของคุณเอง โดยใช้แผนภูมิคะแนนหรือแผนภูมิดาว เพื่อให้พฤติกรรมที่ดีได้รับสิทธิพิเศษ ตัวอย่างเช่น พฤติกรรมที่ดีในการเดินทางไปช้อปปิ้งจะทำให้ลูกของคุณมีเวลาอยู่กับคอมพิวเตอร์หรือเล่นเกมบางประเภทได้ ให้บุตรหลานของคุณมีส่วนร่วมและอนุญาตให้พวกเขาช่วยตัดสินใจว่าสิทธิอะไรที่เป็นสิทธิพิเศษควรจะเป็นอะไรดี แผนภูมิเหล่านี้จำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงเป็นประจำ มิฉะนั้นจะน่าเบื่อ เป้าหมายควรจะเป็นดังนี้ ทันที ตัวอย่างเช่น ทุกวัน ถ้าเป็นระดับกลางก็ตัวอย่างเช่น รายสัปดาห์ ถ้าเป็นระยะยาว ตัวอย่างเช่น 3 เดือน พยายามเน้นที่พฤติกรรมเพียงครั้งละ1หรือ2อย่าง การเข้าแทรกแซง ขอให้คุณระวังสัญญาณเตือนบางอย่าง นั่นคือหากลูกของคุณดูเหมือนหงุดหงิด หรือถูกกระตุ้นมากเกินไป หรือกำลังจะหลุดการควบคุมตนเอง คุณต้องรีบเข้าไปแทรกแซง ถ้าเป็นไปได้ ให้คุณเบี่ยงเบนความสนใจของบุตรหลาน โดยพาพวกเขาออกจากสถานการณ์นั้นๆไปเลย สิ่งนี้อาจทำให้พวกเขาสงบ ซา และผ่อนคลายลง สถานการณ์ทางสังคม รักษาสถานการณ์ทางสังคมให้สั้นกระชับและดูดี ชวนเพื่อนมาเล่น แต่ให้เวลาเล่นสั้นลง เพื่อที่ลูกของคุณจะไม่หลุดการควบคุมตนเอง อย่าตั้งเป้าที่จะทำกิจกรรมแบบนี้เมื่อลูกของคุณรู้สึกเหนื่อยหรือหิว เช่น หลังเลิกเรียนจากการเรียนมาทั้งวัน ออกกำลังกาย ขอให้คุณตรวจสอบให้แน่ใจว่า ลูกของคุณมีกิจกรรมทางกายมากมายไหมในระหว่างวัน การเดิน การกระโดดเชือก และการเล่นกีฬาสามารถทำให้ลูกของคุณเหนื่อยง่าย ขอให้ตรวจสอบให้แน่ใจว่าพวกเขาไม่ได้ทำอะไรที่หนักหน่วง หรือน่าตื่นเต้นเกินไปในช่วงใกล้เวลานอนนะครับ การกิน ขอให้จับตาดูสิ่งที่ลูกของคุณกิน หากลูกของคุณมีสมาธิสั้นหลังจากรับประทานอาหารบางชนิด ซึ่งอาจมีสารเติมแต่งบางอย่าง หรือคาเฟอีนก็ได้ ให้จดบันทึกประจำวันของสิ่งเหล่านี้ และปรึกษากับแพทย์ต่อไป เวลานอน ขอให้เป็นไปตามกิจวัตร ตรวจสอบให้แน่ใจว่า ลูกของคุณเข้านอนเวลาเดิมทุกคืน และตื่นนอนเวลาเดียวกันในตอนเช้า หลีกเลี่ยงกิจกรรมที่กระตุ้นมากเกินไปในช่วงเวลาก่อนนอน เช่นเกมคอมพิวเตอร์หรือดูทีวี เวลากลางคืน ปัญหาการนอนหลับและสมาธิสั้นอาจเป็นวงจรอุบาท สมาธิสั้นสามารถนำไปสู่ปัญหาการนอนหลับ ซึ่งจะทำให้อาการแย่ลง เด็กหลายคนที่เป็นโรคสมาธิสั้นมักจะตื่นนอนซ้ำแล้วซ้ำเล่าหลังจากต้องเข้านอนและขัดขวางรูปแบบการนอน การลองทำกิจกรรมที่เป็นมิตรกับการนอนหลับจะช่วยให้ลูกของคุณดีขึ้น ช่วยเหลือที่โรงเรียน เด็กที่เป็นโรคนี้มักมีปัญหากับพฤติกรรมที่โรงเรียน และอาการดังกล่าวอาจส่งผลเสียต่อความก้าวหน้าทางวิชาการของเด็ก ขอให้พูดคุยกับครูของบุตรหลานของคุณ กรณีที่อาจต้องขอความสนับสนุนเพิ่มเติมใดๆที่อาจมี ผู้ใหญ่ที่มีสมาธิสั้น หากคุณเป็นผู้ใหญ่ที่มีสมาธิสั้น คุณอาจพบว่าคำแนะนำต่อไปนี้มีประโยชน์ 1. หากคุณพบว่ามันยากที่จะจัดระเบียบให้สร้างรายการ จดบันทึก จดเตือนความจำ และจัดเวลาเพื่อวางแผนสิ่งที่คุณต้องทำ 2. ปลดปล่อยตัวเองด้วยการออกกำลังกายเป็นประจำ 3. หาวิธีช่วยให้ผ่อนคลาย เช่น ฟังเพลง หรือเรียนรู้เทคนิคการผ่อนคลาย 4. หากคุณมีงานทำ พูดคุยกับนายจ้าง เกี่ยวกับสภาพของคุณ และพูดคุยถึงสิ่งที่พวกเขาสามารถทำได้ เพื่อช่วยให้คุณทำงานได้ดีขึ้น 5. พูดคุยกับแพทย์เกี่ยวกับความเหมาะสมในการขับขี่ของคุณ ว่ามีผลกระทบต่อการขับขี่หรือไม่อย่างไร นี่คือเรื่องราวของโรคสมาธิสั้น มีบางหัวข้อที่ผมไม่เอ่ย นั่นคือชื่อตัวยาสำหรับการรักษา ซึ่งผมคิดว่าควรเป็นการวินิจฉัยของแพทย์มากกว่า เนื่องจากยามีหลายขนาด และคนที่เป็นโรคนี้ แพทย์จะต้องรับทราบข้อมูลอย่างละเอียด ยาแต่ละอย่างมีสรรพคุณและผลข้างเคียงต่างกัน และจำเป็นต้องอยู่ภายใต้การกำกับของแพทย์ สำหรับคลิปโรคสมาธิสั้นก็จบเพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการติดตาม แล้วพบกันคลิปหน้า ส่วนจะเป็นอะไรโปรดติดตามต่อไป สวัสดีครับ